สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับลุงแมวและเกม Warframe กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยลุงแมวก็จะพาทุกๆคนไปทำความรู้จักกับตัวละคร Warframe ที่มีชื่อว่า Baruuk ซึ่งจะมีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Baruuk เป็นตัวละคร Warframe ที่ได้ถูกออกแบบขึ้นตามคอนเซปต์ของพระอรหันต์นักสู้ โดยเราสามารถหาบลูพินชิ้นส่วนต่างๆของ Baruuk ได้จากการนำเอาแต้ม Vox Solaris จำนวน 5,000 แต้ม ไปแลกซื้อมาจาก NPC ที่ชื่อว่า Little Duck ในเมือง Fortuna เริ่มต้นกันที่สกิล Passive Restraint เป็นความสามารถติดตัวของ Baruuk ที่จะทำให้เขานั้นมีมิเตอร์วัดความอดกลั้นโผล่ขึ้นมาที่ตรงบริเวณมุมขวาล่างของจอ โดยเกจพลังของมิเตอร์ดังกล่าวจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ หากเกิดเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ขึ้น 1. ทุกๆ ครั้งที่เราสามารถหลบการโจมตีของศัตรูได้ด้วยผลของสกิล Elude จะทำให้เกจพลังความอดกลั้นลดลงไป 0.6% 2. ศัตรูทุกๆ 1 ตัวที่ได้รับผลจากความสามารถของสกิล Lull จะทำให้เกจพลังความอดกลั้นลดลงไป 0.81% และ 3. ศัตรูทุกๆ 1 ตัวที่ถูกโจมตีด้วยสกิล Desolate Hands จะทำให้เกจพลังความอดกลั้นลดลงไป 1.6% โดยเกจพลังที่ลดลงไปทุกๆ 2% จะทำให้ตัวของ Baruuk สามารถต้านทานต่อความเสียหายต่างๆ ได้เพิ่มขึ้นอีก 1% สกิลที่ 1 Elude เมื่อกดเปิดใช้งานสกิลดังกล่าว Baruuk จะทำการสั่นร่างกายของตัวเองด้วยความเร็วสูง เพื่อหลบหลีกการโจมตีโดยตรงของศัตรูที่จะเข้ามาจากทางด้านหน้าของตัวเรา แต่การหลบหลีกดังกล่าวนั้นจะหยุดแสดงผลไปชั่วขณะหนึ่งหากเราทำการโจมตีด้วยอาวุธใดๆก็ตาม โดยค่า status ที่ส่งผลต่อสกิล Elude นั้นก็ได้แก่ ค่า Range จะส่งผลต่อรัศมีในการหลบหลีกการโจมตีของศัตรู และค่า Duration จะส่งผลต่ออัตราการใช้ค่า Energy ต่อวินาทีของสกิล สกิลที่ 2 Lull เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าว Baruuk จะทำการปล่อยออร่าแห่งความสงบออกมาในช่วงระยะเวลาหนึ่ง โดยออร่าดังกล่าวจะส่งผลทำให้ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะการมองเห็น และเข้ามาอยู่ภายในรัศมีของออร่า ค่อยๆ เคลื่อนที่ช้าลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งติดสถานะหลับไหลในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งเราเองก็สามารถที่จะเข้าไปทำ Finisher Attack ใส่ศัตรูเหล่านั้นได้ทันที แต่ก็ต้องระวังกันไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าศัตรูเหล่านี้จะตื่นขึ้นมาทันที หากได้รับความเสียหายใดๆ แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม โดยค่า status ที่ส่งผลต่อสกิลเรานั้นก็ได้แก่ ค่า Range จะส่งผลต่อระยะรัศมีความกว้างของออร่า และค่า Duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการคงอยู่ของออร่า และระยะเวลาในการติดสถานะหลับไหลของศัตรู สกิลที่ 3 Desolate Hands เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าว Baruuk จะทำการสร้างใบมีดจำนวนหนึ่งขึ้นมาวนเวียนอยู่รอบๆตัวของเขา โดยมีดแต่ละเล่มจะช่วยลดความเสียหายต่างๆ ที่จะเข้ามายังตัวของ Baruuk ได้ถึง 10%แต่จะรวมกันได้สูงสุดอยู่ที่ไม่เกิน 90%และหากมีศัตรูตัวใดก็ตามเข้ามาอยู่ภายในระยะรัศมี 4 เมตรรอบๆตัวของ Baruuk ใบมีดก็จะพุ่งเข้าไปโจมตีใส่ศัตรูตัวดังกล่าว สร้างความเสียหายเป็นแรงระเบิดขนาดเล็ก พร้อมกับทำการปลดอาวุธระยะไกลของศัตรูตัวนั้นทิ้งทันที นอกจากนี้หากเราเปิดใช้งานสกิล Elude ค้างเอาไว้อยู่ ระยะรัศมีในการค้นหาศัตรูของใบมีดก็จะเพิ่มขึ้นไปเป็น 2 เท่าทันที โดยค่า status ที่ส่งผลต่อสกิล Desolate Hands นั้นก็ได้แก่ ค่า Strength จะส่งผลต่อค่าความเสียหายของแรงระเบิด และจำนวนของใบมีดที่สามารถสร้างขึ้นมาได้ในแต่ละครั้ง และค่า Range จะส่งผลต่อระยะรัศมีความกว้างของแรงระเบิด และระยะรัศมีในการค้นหาศัตรูของใบมีด สกิลที่ 4 Serene Storm เมื่อกดเปิดใช้งานสกิลดังกล่าว Baruuk จะทำการเรียก Desert Wind อาวุธ Exalted Fist ประจำกายของเขาขึ้นมา เพื่อใช้ต่อสู้กับเหล่าศัตรู ซึ่งในระหว่างนั้น Baruuk ก็จะได้รับความเสียหายจากการโจมตีของศัตรู ลดลงไปเป็นจำนวนหนึ่งอีกด้วยเช่นกัน โดยค่าสถานะพื้นฐานต่างๆของ Desert Wind นั้นก็จะมีตามนี้ครับ สำหรับการเปิดใช้งานสกิล Serene Storm นั้น Baruuk จะไม่สูญเสียค่า Energy แต่ว่าจะใช้เป็นค่าความอดกลั้นแทน ซึ่งในทุกๆวินาทีที่เราเปิดใช้งานสกิลดังกล่าว ค่าความอดกลั้นก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาทีละ 0.83%ต่อวินาที โดยค่า status ที่ส่งผลต่อสกิล Serene Storm นั้นก็ได้แก่ ค่า Strength จะส่งผลต่อค่าพลังโจมตีพื้นฐานของ Desert Wind และอัตราในการต้านทานต่อความเสียหายต่างๆ จากการโจมตีของศัตรู ต่อมาก็จะเป็นแนวทางในการจัด mod ของ Baruuk ในสไตล์ของลุงแมวนะครับ โดยลุงแมวจะขอตั้งชื่อ build นี้ว่าฝ่ามือยูไล ซึ่งก็จะมีวิธีการจัด mod ตามนี้ครับ เริ่มกันที่ช่องออร่าลุงแมวเลือกใส่เป็น mod Steel Charge เพื่อเพิ่มค่าพลังโจมตีพื้นฐานของ Desert Wind ขึ้นไปอีก 60%จากนั้นก็จะเป็น mod ที่ช่วยเพิ่มค่า Strength อย่าง Transcend Fortitude Umbral Intensify แล้วก็ Power Drift เพื่อที่จะทำให้ประสิทธิภาพและความเสียหายของสกิลต่างๆ นั้น มันเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้น Mod Streamline และ Fleeting Expertise ที่ rank 4 เพื่อลดการใช้ค่า Energy ของสกิลต่างๆ ลงให้เหลืออยู่เพียงแค่ 25%เท่านั้น Mod Prime Continuity เพื่อชดเชยให้แก่ค่า Duration ที่สูญเสียไปจาก mod ต่างๆ Mod Stretch และ Overextended ที่ rank 3 เพื่อทำค่า Range ให้ถึง 200% Skill Elude มันจะได้สามารถหลบหลีกการโจมตีของศัตรูได้รอบๆทิศทางนั่นเองนะครับ และสำหรับ mod ใบสุดท้ายนั้น ลุงแมวเลือกใส่เป็น mod Umbral Vitality เพื่อเพิ่มค่าพลังชีวิตสูงสุดให้แก่ Baruuk และทำ combo คู่กันกับ mod Umbral Intensify ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของวิธีการจัด mod Desert Wind ของลุงแมว ซึ่งก็จะมีวิธีการจัด mod ตามนี้ครับ Mod Sacrificial Pressure จับคู่กันกับ mod Sacrificial Steel เพื่อเพิ่มค่า Base Damage แล้วก็ค่า Critical Chance ให้แก่ตัวอาวุธ Mod Organ Shatter และ Gladiator Might เพื่อเพิ่มค่า Critical Damage Mod Berserker เพื่อเพิ่มความเร็วในการโจมตี Mod Drifting Contact เพื่อยืดระยะเวลาของ Melee Combo Counter ให้สามารถคงอยู่ได้นานขึ้น และเพิ่มค่า Status Change ขึ้นไปอีก 40%และสุดท้ายก็คือ Mod Dual Stat 2 ใบจับคู่กัน เพื่อเพิ่มพลังโจมตีธาตุแล้วก็ค่า Status Change ขึ้นไปอีก 120%นั่นเองนะครับ โดยธาตุที่ผสมออกมาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเอาไปใช้ลุยกับศัตรูประเภทไหน ถ้าเกิดว่าเป็นศัตรูเผ่า Grineer หรือว่า Infested เนี่ยก็ให้ผสมเป็นธาตุ Corrosive ไป แต่ถ้าเกิดว่าเป็นศัตรูเผ่า Corpus แล้วก็แน่นอนครับว่าจะต้องเป็นธาตุแก๊ส ซึ่งสำหรับวิธีการเล่น Baruuk ใน build นี้ของลุงแมวเนี่ย ก็จะเน้นไปที่การใช้งานสกิล Elude เป็นหลัก โดยจะต้องเปิดใช้งานสกิลนี้เอาไว้อยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อให้เราสามารถหลบหลีกการโจมตีของศัตรูที่จะเข้ามาจากในทิศทางต่างๆ ได้ แล้วแถมมันยังสามารถเอาไว้ใช้ในการเก็บชาร์จพลังความอดกลั้นได้อีกด้วยล่ะครับ ส่วนสกิล Desolate Hands นี่ก็เช่นกันนะครับ ให้พยายามเรียกใช้งานมันอยู่เรื่อยๆ เวลาที่ใบมีดของเรามันเริ่มเหลือน้อยๆ เพื่อที่จะได้เอาไว้ใช้ปลดอาวุธระยะไกลของศัตรูทิ้ง แล้วก็เป็นการเก็บชาร์จพลังความอดกลั้นอีกทางหนึ่งด้วยเช่นกัน ส่วนสกิล Roar อันนี้ลุงแมวก็จะเอาไว้ใช้ตอนที่เจอกับศัตรูจำนวนมากๆเข้ามาพร้อมๆกันนะครับ เพื่อที่จะหยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูเหล่านั้นทิ้งไปก่อน แล้วก็ค่อยๆไล่จัดการไปทีละตัวอย่างสบายใจเฉิบ และสุดท้ายก็คือสกิล Serene Storm ที่เป็นไม้เด็ดของเรานั้น ถ้าหากว่าเกจพลังความอดกลั้นของเรา มันเหลือต่ำกว่าครึ่งหนึ่งเมื่อไหร่เนี่ย ก็ให้เราเปิดใช้งานสกิลนี้ได้ทันที จากนั้นก็เอาไปไล่ตบเกลียศัตรูได้ตามสบายเลยครับ แล้วก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาสาระทั้งหมดในคลิปนี้ หากใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับลุงแมว เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และสำหรับในวันนี้ลุงแมวก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบาย